อย่างตี้แม่อู้มา ถ้าผมบ่กิ๋นข้าว ผมก็จะใจ๋บ่ดี ใค่อยากข้าวจ๋นสั่น แล้วก็จะเป๋นโรคกระเพาะ แล้วก็จะเจ็บต๊อง สวัสดีครับ รายก๋านเกร็ดกำเมืองวันนี้ มาปะกับผม น้องนิวตันครับ ท่านผู้ชมฮู้ก่อครับ เป๋นปิ๊มันแปลว่าหยัง เดี๋ยวผมจะยกสถานก๋ารณ์ตั๋วอย่างหื้อฟังกั๋นนะครับ แต่ว่าวันซืนนะกะ ผมก็เมาวาดฮูป แล้วก็เลยเวลากิ๋นข้าวตอนครับ แม่ก็เอิ้นผมไปกิ๋นข้าว ละ มากิ๋นข้าวได้แล้วลูก ระวังเป๋นปิ๊เน่อ อะลูก ผมก็สะดุ้ง อะหยังเป๋นปิ๊ ก็ฟั่งโล่นไปหาแม่ เป๋นปิ๊ก็คืออาก๋านสั่น ใจ๋บ่ดี อยู่ไหนบ่เป๋นสุข อย่างตี้แม่อู้มา ถ้าผมบ่กิ๋นข้าว ผมก็จะใจ๋บ่ดี ใค่อยากข้าวจ๋นสั่น แล้วก็จะเป๋นโรคกระเพาะ แล้วก็จะเจ็บต๊อง ตางบ้าน ถ้ากำว่าเป๋นปิ๊ มีความหมายอื่นแหม ก็มาคอมเมนต์มาอู้กั๋นได้ เพราะต่างอำเภอ ต่างจังหวัด เปิ้นก็จะฮ้องเหมือนกั๋นแน่นอน สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตั๋วลาคุณผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Chiangmainews กั๋นนักๆ นะครับ ฮักษากำเมืองของเฮาไว้ สืบลูกสืบหลานต่อไป สวัสดีครับ